สวัสดีครับก็มาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเรานะครับก็จะได้นำเอา ทิปการใช้งานคอมพิวเตอร์สั้นๆนะครับมาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการลบโปรแกรมนะครับออกจากเครื่อง Windows สิบ ทำยังไงนะครับ สำหรับท่านที่มีโปรแกรม Windows สิบ ในเครื่องนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะลบโปรแกรมออกนะครับ เนื่องจากอาจจะไม่ต้องการที่จะใช้งานโปรแกรมแล้วนะครับ หรืออาจจะมี เนื้อกินเนื้อที่มากเกินไปครับ ก็สามารถที่จะลบออกออกได้นะครับ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ วิธีการนะครับก็ให้ท่านไป ตรงช่องค้นหานะครับ เราจะใช้วิธีการเข้าไปใน Control Panel นะครับ แล้วก็ทำการลบโปรแกรมออกมานะครับ ก็ให้คลิกตัวนี้นะครับ ค้นหานะครับ คลิกลงไปนะครับ พิมพ์ Control Panel เข้าไปนะครับ T R O L นะครับ มันจะมีแอปนะครับ หรือโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็น ของของ Windows นะครับ ก็ชื่อ Control Panel นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ อ พอเข้ามาตรงนี้นะครับ หลายท่านอาจจะไม่เจอลักษณะเหมือนที่ผม เห็นแสดงในหน้าจออยู่อย่างเงี้ยนะครับนะ ให้ท่านมาเปลี่ยนตัวนี้เป็น small icon ก่อนนะครับ หรือบางทีท่านอาจจะเข้ามา อยู่ใน แถบ แบบ category นะครับ แบบหมวดหมู่ ท่านก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ เพราะว่าใน Control Panel เนี่ยมันจะแสดงได้สาม สามรูปแบบนะครับ มี small icon นะครับ แล้วก็ category เมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็ large icon นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้ก็ มาเลือกเป็น small icon ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ไปเลือกตรง Program and Feature นะครับ ลองหาดูนะครับ ตัว P นะครับ ปกติมันก็จะเรียงให้อัตโนมัตินะครับ ก็ลองหาดูนะครับ อยู่ตรงไหนเนาะนะครับ เดี๋ยวผมหาดูก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ Program and Feature นะครับนะก็คือ โปรแกรมแล้วก็ส่วนประกอบนะครับนะถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับนะคลิกเข้ามาเสร็จปุ๊บก็ ให้มาเลื่อนหานะครับ โปรแกรมที่เราต้องการที่จะ เอาออกนะครับนะหรือต้องการที่จะ ลบโปรแกรมนะครับออกจากเครื่อง Windows สิบ นะครับ ก็ ให้เลื่อนหานะครับนะเช่นผมต้องการที่จะ ลบโปรแกรมตัวนี้นะครับนะก็ คลิกนะครับนะคลิกแล้วก็ คลิกปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับนะเมาส์ข้างขวานะครับ แล้วก็เลือกเป็น uninstall นะครับนะ หรือหากท่านไม่ต้องการที่จะ ทำวิธีนี้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะใช้วิธีการ ดับเบิลคลิกตัวโปรแกรมนั้นๆเลยนะครับดับเบิลคลิกนะครับ โปรแกรมก็จะถามนะครับว่าต้องการที่จะลบจริงไหมนะครับ ถ้าหากต้องการที่จะลบจริงๆนะครับ ก็กดปุ่ม yes ไปเลยนะครับ ถ้าไม่ต้องการที่จะลบก็คลิก no นะครับ ผมต้องการที่จะลบนะครับ ก็คลิก yes นะครับ yes ตัวโปรแกรมก็จะทำการ ลบโปรแกรมนะครับออกจากเครื่องของเรานะครับนะ ก็ เวลาที่ใช้นะครับอาจจะมากน้อยนะครับ ต่างกันก็ขึ้นอยู่กับเนื้อที่ของโปรแกรมนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับ ว่าโปรแกรมนั้นๆนะครับ ไปสร้าง ค่าหรือไปติดตั้งอะไรในในเครื่องของเรา เยอะขนาดไหนนะครับ ถ้าติดตั้งเยอะก็จะใช้เวลานานนะครับนะ อันนี้ก็เป็นโปรแกรมเล็กๆนะครับนะไม่เยอะนะครับเนื้อที่นะครับ ตอนนี้ก็ทำการถอดถอนอยู่นะครับถอดถอนอยู่นะครับลบโปรแกรมออกอยู่นะครับ เวลาถอนโปรแกรมนะครับ มันก็จะไปลบออกนะครับ พวกค่าต่างๆนะครับ เช่นค่า config ค่าอะไรเนี่ยนะครับ ค่าเริ่มต้นนะครับแล้วก็ไปทำการลบไฟล์นะครับ ที่มันติดตั้งเข้ามาในเครื่องนะครับ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว ก็ตัวโปรแกรมเวลาเราลบเสร็จมันก็จะหายไปจากตรงนี้นะครับนะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับนะวิธีการลบโปรแกรมนะครับออกจากเครื่องนะครับ ในเครื่อง Windows สิบ ทำแบบที่เรามานะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ แล้วก็กดปุ่ม กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ ว่ามีวิดีโอใหม่ๆนะครับ เข้ามาในช่องนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ